ความปลอดภัยของตนเอง
ไม่ต้องกลัว ถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้า เราแวะเซเว่นนะ เราซื้อหนมเปา ซาลาเปาสักสามลูก กินให้ชาด
ซาลาเปา
นั่นไง แล้วก็เราซื้อไวตามิลค์สักกล่อง มึงไอ้ชาด แล้วก็นมเปรี้ยวสักกล่อง มึงไอ้ชาด ไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัว ผ่อนไปเลย
อ๋อ มันดับกลิ่นเหล้า
ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้ แต่ถ้าว่านายจับไปขังคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม
ไอ้ไรไร
อ๋อ ว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้าเนาะ เรารู้จักป่าโตว่านะ
นึกว่ามันแหน่ดีดี ให้ตัดล่อนไปจนนะ
นาย ค่ารถ 200 นะ
ก็แลบ
เออ เพราะมันลำบากไปลงนะ
ที่ไอ้ปลอดภัยนั่น
แม่เฮ้ย แม่ไม่ต้องกลัว ถ้าไปกับผมมันไม่
เว้นยางรถหัวล้านแวว
อันนี้พอดีบวชเก้าซ่า
ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหม ยางรถเส้นหนึ่งเท่าใดอะ
ตามใจเท่าใดมันมาไม่เบี้ยเปลี่ยนพี่น้อง ไม่มีเปลี่ยน เกียร์เอียนไปก่อน
ใช่อะ
ตังค์ไม่ไกลพอ ผมมาครอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียแปดคนครับ แต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ ได้ลาวมาแล้ว
แต่เดินตามลูกเมียมาเจอ อันไหนว่าลูกเมียแปดคน แต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนะ
ลูกเพื่อนเรียกว่าลูกเมีย อ๋อ แรงยาคนไม่เข้าใจเรา ไม่รู้ฟัง
ผมนกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก็นอกมาแล้ว
อ๋อ แหลมได้ต้อยกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามมานี่
ไอ้รถเครื่องนี้ ซื้อสดว่าจ่ายตังค์เลยไอ้ดวน
ฮะ
ว่าซื้อสดว่าจ่ายตังค์เลย
ไม่ได้หลาว ไม่ตามเราบอกอย่างกัน
เออ ไอ้ดาวว่าผ่อน
ผ่อนนะ
เขาว่า เออ ไอ้ผ่อนหรือสด
ตอนแรกผมเป็นคนผ่อนรถเออพี่น้อง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกให้รู้ ผมเกิดมาตั้งอายุป่านนี้ไม่เคยผ่อนรถ ผมไม่ชอบผ่อนรถ นั่นกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร เพราะผมไม่ผ่อนนั่นแหละ
โอ้ นึกว่าซื้อแท็กซี่
ไม่
แต่ซื้อสดซื้อรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับ แม่ยายซื้อให้ แม่ยาย
แข็งนะ แม่ยายเขาซื้อรถให้ลูกเขย
อ้าว เราโยแม่ยายรักนะ ลูกเขยแกสามคน แกรักผมมากกว่าเพื่อนแม่ยายนั้น
ลูกเขยสามคน ลูกสาวแกสามสาวเลย
ไม่ ลูกสาวแกคนเดียว แต่เมียผม แต่ลูกเขยอันสามคน
เฮ้ย เฮ้ย
อันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหม ไม่ใช่ขึ้นปลอมมันทีสามคน แต่ละลูกเขยกันนี่
เออ มันก็ไปส่งนักร้อง
ครับ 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 ได้ครับ ได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน
แกดีงาน
แม่เฮ้ยแม่ คนแก่ๆ ชอบพี่ตายรถผมกันเนี่ย ไม่ใหญ่ลุ่มมืด